สวัสดีครับ วันนี้ผม PONDY Thailand จะมาทำการอัดคลิปวิดีโอเลนส์ ultra wide พันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แบบเปิดกันสั่นพิเศษนะครับ ดูเลยว่ามันแตกต่างจากเลนส์หลักเท่าไหร่นะครับถือว่าเลนส์นี้ดูกว้างพอนะครับ ผมไม่ต้องยืดแขนก็ได้นะครับเนี่ย เมื่อกี้หน้าผมแบบหน้าที่อย่างนี้นะครับ แต่ว่านี้ถ้าผมยืดแบบปกติจะเป็น มุมมองจะกว้างมันเป็นพิเศษนะครับ ดูดิครับ ว่าสีก็เหมือนกับกล้องหน้าแบบปกติเลยครับ สีมันไม่ต่างกันมากครับ แต่ถ้าเทียบกับเลนส์ ultra wide ในกล้องหลัง เลนกับเลนส์หลักในกล้องหลังว่าสีนั้นแตกต่างกันมากนะสีนี้ยังไม่ค่อยต่างครับ ไปต่อนะครับ จบการทำคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ